จับตาน้ำชีผู้ว่าร้อยเอ็ดลงพื้นที่อำเภอเสริลภูมิอำเภอจังหารหวางมาตรการป้องกันปริมาณน้ำที่สูงขึ้นเย็นวันที่26กันยายน2568นายชัชวาเนเบญจศิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่ติดตามสถานาการณ์น้ำในเขตตำบลท่าม่วงอำเภอเสริลภูมิและตำบลแสนชาติอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายธรนิตเทพแพงตาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธา,ารณาภายัยจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายอำเภอหน่วยงานท้องที่ท้องถิ่นร่วมลงพื้นที่เพื่อประเมินสถานการณ์น้ำจากการระบายของเขื่อนรวมถึงปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ตอนบนและปริมาณน้ำในลำน้ำชีซึ่งมีแนวโน้มว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นจากการประเมินสถานการณ์พบว่าระดับน้ำชีมีแนวโน้มเพิ่มสูงใกล้เคียงปี2566แต่ยังสามารถรับมือได้โดยใช้กระสอบทรายและเข็มป้องกันดินสไลด์ซึ่งเพียงพอสำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งนี้ได้มอบให้หนายอำเภอประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทาแผนป้องกันและใชง้งบประมาณจากจังหวัดหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้โดยไม่ให้เกิดความซ้ําซ้อนข้อมูลล่าสุดเขื่อนอุบลรัฐมีปริมาณกักเก็บน้ําร้อยละ70คาดว่าหากฝนตกน้อยลงในช่วงปลายเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมสถานการณ์ยังอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้แต่ในช่วงสัปดาห์นี้ยังคงต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดนะเราประเมินสายอณนน้า จากาการปล่อยอน้ําจากเขื่อนฝนที่ตกจากโซนเหนือแล้วก็น้ําในพื้นที่ซึ่งเราประเมินสถานการณ์ว่าน้ําชีซึ่งอยู่บรเิเวณตรนี้น่าจะสูงขึ้นมาระดับใกล้เคียงกับเมื่อสองปีที่แล้วนะทีนี้ผมเองเนี่ยก็ลงไปดูพื้นที่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยในพื้นที่สามารถดําเนินการอะไรได้บ้างนะก็ได้สอบถามจนทราบมาว่า รูปแบบของการดำเนินการของที่นี่เนื่องจากน้ํามาไม่แรงนะฮะแล้วก็ระดับที่มันสูงกว่าตลิ่งเนี่ยมันก็ไม่เยอะมากมันสามารถใช้โครงสร้างที่เรียกว่าประสอบทรายร่วมกับการใช้เข็มนะตอกรัดเพื่อไม่ให้มันดินมันสไลด์อันนี้เอาอยู่ซึ่งถ้าเกิดประเมินสถานการณ์อย่างนี้ได้เนี่ยรูปแบบในการดําเนินการเนี่ยทางอําเภอ ร่วมกับทังองค์กรปกครองท้องถิ่นสามารถดรําเนินการได้โดยขอใช้งบประมาณเรียกว่างบประมาณป้องกันยับยัง้งในอํนานาจทั่วทการจังหวัดหรือสามารถที่จะใช้เงินขององค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นๆหรือใช้เงินของทั้งสองส่วนร่วมกันโดยที่ไม่ซ้าซ้อนกันซึ่งเดี๋ยวให้ท่านานายอำเภอเนี่ยประสานกับหน่วยงานทางชัางเนี่ยทำรูปแบบออกมาและถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นจริงๆ นะตามการคาดการจริงๆเนี่ยก็ให้เสนอเข้าไปอย่างคณะกรรมการป้องกันดับยังซึ่งมีจากรราการที่มีความเชื่อาญเฉพาะนะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดย้ำว่าหากดําเนินการป้องกันล่วงหน้าจะลดค่าใช้จ่ายและจัดการได้ง่ายกว่าการแก้ไขเมื่อเกิดน้าหลากพร้อมกับชับทุกหน่วยงานติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและพื้นที่เกษตร,รกรรมต่อไป